สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้ทุกคนจะได้เห็นงูที่ตัวเล็กที่สุดเท่าที่เคยมีมา จนบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไส้เดือนหรือเปล่า ซึ่งจะตัวเล็กขนาดไหนก็ไปดูกันเลย กับงูที่ตัวเล็กที่สุดในโลก ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์และไปรับชมกันได้เลยครับ Two Strip Garter Snake ถ้าพูดถึงงูที่มีขนาดเล็กแล้ว เราจะพลาดสายพันธุ์นี้ไปไม่ได้เลย เจ้าสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้มีถิ่นอาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือในสหรัฐอเมริกา และในบางพื้นที่ของประเทศเม็กซิโก มันมีขนาดตัวที่เล็กมาก จนทำให้ความน่ากลัวของมันหายไปเช่นกัน ซึ่งเหยื่อของพวกมันก็คือปลาและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำโดยปกติแล้วสำหรับสัตว์เลื้อยคลานประเภทนี้ ตัวผู้มักจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวเมีย โดยขนาดตัวเต็มวัยของพวกมันจะอยู่ที่ความยาว 18 นิ้วเท่านั้น ซึ่งบางทีเชือกผูกรองเท้าของเราอาจจะยาวกว่าตัวมันซะอีก และที่น่าตกใจก็คือ งูสายพันธุ์นี้ตัวใหญ่ที่สุดในวันนี้แล้ว งั้นก็หมายความว่าในอันดับต่อๆไป มันจะตัวเล็กยิ่งกว่านี้ซะอีก งูโรซี่โบอา แน่นอนว่าถ้าเราได้ยินชื่อว่างูโบอาหรืองูเหลือมโบอา สิ่งแรกที่เรานึกภาพได้ก็ไม่ใช่งูที่มีขนาดตัวเล็กอย่างแน่นอน แต่อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะว่างูสายพันธุ์นี้มีขนาดที่เล็กเอามากๆ โดยพวกมันมีขนาดตัวโตเต็มวัยอยู่ที่ความยาว 17 นิ้วเท่านั้นเอง พวกมันมีถิ่นอาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ในสหรัฐอเมริกา และทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเม็กซิโก พวกมันมักจะล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆเป็นหลัก โดยจะใช้กลยุทธ์ในการลอบโจมตี จากนั้นก็จึงค่อยๆรัดเหยื่อให้ตาย งูสายพันธุ์นี้นั้นไม่มีพิษ และก็ค่อนข้างเชื่อง พวกมันจึงกลายมาเป็นที่รักของเหล่าคนรักสัตว์เลื้อยคลานอย่างรวดเร็ว งูริบบิ้น บางครั้งหลายๆคนอาจจะเคยเห็นงูสายพันธุ์นี้ผ่านตามาบ้างแล้ว เพราะว่าพวกมันถือเป็นงูที่หาพบได้ง่ายตามแม่น้ำหรือว่าลำธาร แต่คุณอาจจะต้องจับตาดูให้ดีๆ เพราะว่าพวกมันนั้นตัวเล็กเอามากๆ จนบางทีเราอาจจะมองข้ามถึงแม้ว่ามันจะอยู่ข้างๆก็ตาม ขนาดตัวเมื่อโตเต็มวัยของพวกมันนั้นมีความยาวประมาณ 16 นิ้ว ถิ่นอาศัยของพวกมันนั้นอยู่ที่แถบตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา และก็ถือเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงยอดนิยมในบริเวณนั้น เนื่องจากพวกมันนั้นเป็นงูที่ไม่มีพิษ และเหยื่อของพวกมันก็มีเพียงสลาแมนเดอร์กับไส้เดือน และกบตัวเล็กๆเท่านั้น Scarlet King Snake ถึงแม้ว่าพวกมันจะดูคล้ายกับงูปะการังที่มีพิษ แต่ทว่าพวกมันนั้นเป็นงูคนละสายพันธุ์กัน โดยวิธีการแยกระหว่างพวกมันก็คือสีที่อยู่บนลำตัว ถ้าหากว่ามีสีแดงติดกับสีเหลือง นั่นก็หมายความว่าเป็นงูมีพิษ แต่ถ้าหากเป็นสีแดงติดกับสีดำ นั่นหมายความว่าไม่มีพิษ และอีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือ ขนาดตัวของมันนั่นเอง เมื่อโตเต็มวัย พวกมันจะมีความยาวของตัวเพียงแค่ 15.7 นิ้ว สามารถพบได้ที่แถบตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา โดยพวกมันนั้นมักจะแอบอยู่ใต้เปลือกไม้ และล่างูขนาดเล็กกับจิ้งจกเป็นอาหารนั่นเอง Butler Garter Snake งูสายพันธุ์นี้นั้น ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่หาพบได้ยากมาก ไม่ใช่เพราะว่าพวกมันมีขนาดตัวที่เล็กเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะว่าจำนวนประชากรที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดด้วย พวกมันมีถิ่นอาศัยอยู่ในประเทศแคนาดา และในบางพื้นที่ของสหรัฐ ขนาดตัวของพวกมันนั้นยาวเท่ากับไวโอลิน หรือประมาณ 15 นิ้วเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าสีของพวกมันจะคล้ายกับงูสายพันธุ์อื่น จนทำให้แยกแทบไม่ออกก็ตาม แต่ว่าสีของพวกมันนั้นมีเอกลักษณ์อยู่ นั่นก็คือแถบสีเหลือง หรือว่าแถบสีส้ม 3 แถบตัดกับสีพื้นด้านหลังน้ำตาลเข้ม ถ้าหากว่าคุณบังเอิญไปเจอกับมันเข้า ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร เพราะว่าพวกมันนั้นเป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยจะดีกว่า เพราะว่าพวกมันนั้นเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนั่นเอง Smooth Green Snake ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่กลัวงู บางทีถ้าได้เห็นงูสุดแสนจะเป็นมิตรตัวนี้ คุณอาจจะเปลี่ยนใจมาชอบพวกมันก็ได้ พวกมันนั้นเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงกันมากที่สุด อันเนื่องมาจากความน่ารักและความเชื่องของพวกมันนั่นเอง อย่าสับสนไปนะครับ นี่ไม่ใช่ลูกงู แต่ว่าเป็นงูที่ขนาดโตเต็มวัยแล้ว โดยพวกมันจะมีความยาวอยู่ที่ 14.1 นิ้วเท่านั้นเอง ซึ่งนอกจากพวกมันจะมีภาพลักษณ์ภายนอกที่น่ารักแล้ว พวกมันยังเป็นงูที่มีนิสัยดีอีกด้วย เนื่องจากพวกมันเป็นงูที่ไม่มีพิษและเชื่องกับคนมากๆ เหยื่อของพวกมันก็คือแมลงกับแมงมุม และก็มีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ในป่าของประเทศแคนาดา สหรัฐอเมริกา และทางตอนเหนือของประเทศเม็กซิโกนั่นเอง Shorthead Garter Snake ถึงแม้ว่าจะมีงูกาเตอร์ขนาดเล็กมากมาย แต่ว่าสายพันธุ์นี้ถือว่าเป็นงูกาเตอร์ที่ตัวเล็กที่สุดแล้ว โดยจะสามารถพบพวกมันได้เพียงแค่แถบตะวันออกเฉียงเหนือในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ในขนาดตัวโตเต็มวัย พวกมันจะมีความยาวอยู่ที่ 10 นิ้ว หรือขนาดตัวประมาณเท่าตะเกียบเท่านั้นเอง และเนื่องจากพวกมันมีลักษณะของหน้าที่ค่อนข้างทู่ จึงทำให้การแยกระหว่างลำตัวกับส่วนหัวของพวกมันนั้นเป็นเรื่องยาก ซึ่งพวกมันมักจะซ่อนอยู่ใต้ก้อนหิน หรือว่าเปลือกไม้ในป่า และแน่นอนว่าพวกมันไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่ว่าเป็นอันตรายต่อไส้เดือนอย่างแน่นอน งูคอแหวน ใครที่ไหนบอกกันว่า งูนั้นจะน่ารักไม่ได้ งูสายพันธุ์นี้ได้ชื่อมาจากลวดลายวงแหวนที่อยู่รอบคอของพวกมัน และอย่างที่เห็นว่าพวกมันตัวเล็กขนาดที่สามารถเคลื่อนไหวบนฝ่ามือของพวกเราได้อย่างง่ายดาย โดยพวกมันนั้นมีขนาดตัวโตเต็มวัยอยู่ที่ความยาว 9.8 นิ้วเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าเหยื่อของพวกมันก็ต้องตัวเล็กยิ่งกว่า นั่นก็คือสลามันเดอร์ ทาก และก็ไส้เดือน แต่ในบางทีพวกมันก็จะล่าจิ้งจก กบ หรือไม่ก็งูที่ตัวเล็กกว่าพวกมัน โดยพวกมันจะอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศเม็กซิโก และประเทศแคนาดา พวกมันนั้นไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพราะอย่างนั้นก็สามารถจับได้โดยไม่ต้องกังวล งูเส้นด้ายบาบาดอส นี่คือแชมเปี้ยนของสายพันธุ์งูที่ตัวเล็กที่สุดในโลก เป็นวงของงูจำพวกงูดิน พวกมันอาศัยอยู่ในเกาะบาบาดอสในแถบแคริบเบียน แต่ในบางครั้งก็จะสามารถพบเห็นได้ในหมู่เกาะใกล้เคียงด้วย สายพันธุ์นี้นั้นถูกค้นพบในปี 2008 และถ้าคุณไม่เคยเห็น คุณก็ต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ามันจะสามารถตัวเล็กได้ขนาดนี้ บางทีถึงเห็นไปแล้วก็อาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าพวกมันเป็นงู เนื่องจากพวกมันนั้นดูคล้ายกับไส้เดือนมากกว่า โดยพวกมันจะมีความยาวอยู่ที่ 3.94 นิ้วเท่านั้น ถึงแม้จะตัวเต็มวัยแล้วก็ตาม และถ้าถามถึงขนาดตัวของพวกมันก็คงจะใหญ่พอๆกับเส้นสปาเกตตี้เท่านั้นเอง โดยขนาดตัวเพียงเท่านี้จึงทำให้เหยื่อของพวกมันไม่ใช่ไส้เดือนเหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆ เนื่องจากปากที่มีขนาดเล็กจึงทำให้มันสามารถกินได้เพียงแค่ไข่ ตัวอ่อน มด หรือไม่ก็ปลวกเท่านั้น และทั้งหมดนี้ก็คือ งูที่ตัวเล็กที่สุดในโลก ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ